สวัสดีค่ะ ขอเปิดตัว สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Who Are You นะคะ EP นี้อยู่กับตัวละครลับจาก EP ที่แล้วนะคะ ก็คือพี่พิมพ์แม่คุณแม่ลูกสองสามีหนึ่งหมาหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะเข้ายังไงวะ ตอนนี้เรากำลัง
เดินมาทางนี้
เดิน
เดินไปสุดเลย
ไม่เขารัดกันตรงนี้
เนี่ยเขารัดตรงนี้อ่ะโอเคเราเห็นทาง
เรากำลังจะไปเดินดูน้ำตกกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นอร์เวย์
นะ สถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ก็คือที่ประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะ
ใช่ ก็ ด้วยความที่ พี่พิมพ์ มีครอบครัวที่นี่นะคะ
ครอบครัว
มีลูกสองคนที่นี่ แล้วก็ลูกก็แบบเข้าโรงเรียนฟินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
อืม
รู้สึกว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่าคนไทยก็ได้ยินคำว่าแบบการศึกษา Finland อะไรของ Finland อย่างเงี้ย
อืม
มาตลอด แล้วก็อาจจะแบบ มีคำถามมากมายว่าสงสัยข้อสงสัยอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็สงสัยนะ <laughs> ก็แบบว่ามันจริงไหมอะไรอย่างงี้ ก็เลย
อ่ะ
คว้าตัวคุณแม่ที่ มีลูกนะคะ มาตอบคำถามของวันนี้ก็ คำถามแรกของเราอะเราอัดไปแล้ว <laughs> เราชอบอันนั้น เรา insert อันนั้น
โอเคได้ได้ได้
ก็ไปวันนี้ก็จะเป็นแบบ Q&A แล้วกันเนาะมันเป็นคำถามที่เรา
อ่ะอ่ะ
list มาแล้วก็ ให้พี่พิมพ์ตอบ
อ่ะโอเค
นะคะ ก็ คำถามแรกจะเป็น scenery ที่แตกต่างจากตรงนี้
โอเค
ก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าคำถามแรกถามอะไรแล้วพี่พิมพ์ตอบว่าอะไรอ่ะ
โอเคใช่
แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ คำถามที่สอง
คำถามที่สอง
โอเคค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะก็คือ คุณแม่ที่ Finland เนี่ย ได้ maternity box จริงไหมฟรีจริงไหมแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ
อืม
เป็นmaternity box คือกล่องที่รัฐบาลเขาส่งมาให้คุณแม่เพิ่งคลอดนะคะ
ได้ได้ทุกคนเลยทุกคนเลยแต่ใช่แต่ว่าก็จะมีแบบใครอยากได้เป็นกล่องเลยหรือว่าใครอยากได้เป็นเงินก็ได้ไม่รับเป็นกล่องใช่
ได้ทุกคน อืม อ๋อคือมันเลือกได้ว่าแบบ
อืม
จะเอากล่องจะเอาเงิน
อืมใช่ใช่เออลูกคนแรกของพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็ใช้กล่องก็กล่องนั้นอะขนาดแบบกล่องเนี่ยมันหนามากเลยนะ
อืม ใช้กล่อง อืม
สามารถเอาลูกไปนอนทำเป็นเตียงนอนได้ด้วย
อ๋อเหรอคือกล่องมันแบบคือไม่ได้มีแค่ของแต่ว่าสามารถ
ใช่ ใช่
adapt กล่องอะเอาไปทำแบบเปนอน
ไปนอนก็ได้
อ๋อจริงว่า
ใช่ เหมือนเคยจำได้ว่าเขาอะเออสมัยก่อนอะมันจะมีการแบบเรามีลูกใช่ไหมแล้วก็เหมือนเด็กอะอาจจะมีการเสี่ยงเสียชีวิตเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
แล้วก็เขาก็เลยได้กล่องนั้นมาด้วยมั้งอะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
เออเหมือนคร่าวๆมันนานไปแล้วเมื่อแบบ8-9 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเขาเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
มันก็ทำให้เด็กเสียชีวิตน้อยลงโดยการนอนจากในกล่องนั้นแต่ไม่รู้ว่าเออเขาใช้นอนกันระยะเวลานานเออตอนนี้ก็คงไม่ใช้นอนแล้วแหละแต่ว่ากล่องมันแข็งแรงทนทานมาก
อื ม เท่าไหร่อ่า อ่าแล้วมีข้างในมีอะไรบ้างอะคะ
ข้างในก็จะมีชุดเด็ก
อ่า
หลักๆเลยชุดเด็กก็จะเป็นชุดแบบหน้าหนาวแล้วก็ทุกสถานหน้าร้อนหน้าสปริงหน้า autumn แล้วก็หน้าหนาว
อืม
หน้าหนาวก็คือจะมีแจ็คเก็ตมี coat มี bodysuit อะไรเงี้ยแล้วก็มีถุงเท้าแบบถุงเท้าก็เป็นถุงเท้าหน้าร้อนสปริงแล้วก็
อืม อืม
winter
อ๋อคือครบเลยให้ครบหนึ่งปีให้สำหรับ
ใช่แล้ว ใช่ใช่แล้วมันจะมีไล่ระดับอายุด้วยมันไม่ใช่แบบเป็นแบบแรกเกิดไปเลยก็จะมีแรกเกิด
เป็นปี อ๋อ อ๋อ
อ่ ประมาณ3 เดือน4 เดือน6 เดือนจนถึง1 ปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็จะมีของใช้ก็จะมีพวกแบบสบู่
อ่า อ่า
พวกแบบครีมทาผิวบ้างอะไรเงี้ย
อืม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 
แล้วก็อะไรอีกนะมันหนักนะ
แล้วมีอะไรที่แบบอุ้ยเจอแล้วแบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบอยู่
มีถุงยาง
มีทุกอย่าง
ใช่ก็เป็นแบบการคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาให้ความสำคัญด้วยอ่า
ใช่ ใช่ใช่ก็มีอยู่ในนั้นประมาณ3-4 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย เราชอบไอเดียนะหมายถึงว่าไม่ได้แค่ว่าเขาแบบส่งเสริมให้แม่อย่างเดียวหมายถึงว่าไม่ได้ให้แบบ support แม่และพ่ออย่างเดียวแต่ว่าเขาแบบเหมือนให้ความสำคัญกับการคุมกำเนิดด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่า มีลูกเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถึงแม้ว่ารัฐจะ support แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบอยากจะมีก็แบบว่าเออ
ใช่ใช่เพราะมันอาจจะแบบยากหน่อยถ้าเกิดเราแบบมีลูกปุ๊บแล้วเราก็ท้องอีกคนนึงอะไรเงี้ยไล่ๆกันอะไรเงี้ยเราก็เออมีมาให้ด้วยแล้วก็จะมีพวก
เออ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 
ที่วัดอุณหภูมิน้ำ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็พวกผ้าเด็กผ้าห่มอะผ้าห่มเลยนะผ้าห่มแล้วก็ผ้าเช็ดตัว
อืม อ่า
พ่อด้วยก็คือเต็มกล่องกับกล่องลงมาลักษณะประมาณเนี้ยแล้วก็ยาวประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อโอเค
เต็มกล่องเลยใช่แล้วก็จะมีแบบพวก ของใช้บ้างนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็หลักๆก็จะเป็นชุด
อืม อืม
สี่ season ของเขา
อืมอืมอืม
แล้วก็แต่ละปีก็จะมีไม่เหมือนกันด้วย มีความน่ารัก มีความกุ๊บกิ๊บ
อ๋อคือมันจะเป็นคอลเลกชันว่าแบบว่าปีนี้จะออกเป็นลายอะไร
อืม เสียดาย ใช่แต่เสียดายมากตอนนั้นของพี่มันจะเป็นคอลเลคชันหนึ่งแต่พอเลยมาอีกปีหนึ่งอะคอลเลคชันน่ารักมากก็อยากได้ทุกปีแต่ว่ามันมีลูกทุกปีไม่ได้ไง
โอ้ มันไม่ได้
แล้วพอคนที่สองพี่ก็เลือกรับเป็นเงินแทนเพราะว่าของมีครบแล้วเพราะว่าเรามีตั้งแต่รุ่นลูก
อ่า เงินอ่า
ลูกชายเหมือนกันแล้วก็ใช้ของคู่กันได้แล้วก็อาจจะมีซื้อเพิ่มบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า อืม
เลือกเป็นเงินครั้งที่สอง
อืม
ประมาณนี้แล้วส่วนวันหยุดอย่างเงี้ยพ่อก็ได้รับวันหยุดที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
อ่า
สำหรับพ่ออะไรเงี้ยก็จะมีวันหยุดให้พ่อหลายหลายหลายอาทิตย์เลยแหละหลายอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าเขาให้ความสำคัญว่าพ่ออาจจะต้องหยุดด้วยเพื่อที่จะได้ดูแลแล้วก็ได้สนิทกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 โอเคค่ะ วุบกลับมานะคะ <laughs> ที่เดิม เป็นคำถามที่สองนะคะ
ค่ะ
ก็คำถามที่สองก็คือ เด็กฟินเรียนฟรีจริงหรือเปล่า
อ่าเรียนฟรีจริง
ซึ่งคำว่าฟรีคือจะมีคนชอบชอบมาแบบแย้งว่าแบบเอ้ยจริงๆมันไม่ฟรีนะมันคือภาษี
อ่า
ของพ่อแม่อะไรเงี้ยโอเคคำว่าฟรีของเราขอนิยามก่อนว่าคำว่าฟรีของเราคือณ
อ่า
ตรงที่ไปเข้าเรียนอะไม่ต้องจ่ายตังค์
อืม อืม อืม
เอออันนี้คือนิยามของคำว่าฟรีนะแต่จริงๆ logic มันอะก็ถูกแล้วก็คือเป็นภาษีของประชาชนถูกไหม
อ่าอ่า อืม อืมประชาชนคนอื่นใช่
ก็คือเขาก็ เราเสียภาษีแล้วเขาก็ support เราในแบบด้านต่างๆเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โอเค จริงไหมคะ
ใช่ จริงค่ะจริงค่ะ
แต่
แต่ว่ามันก็เป็นส่วนของโรงเรียนไปจนถึง
อ่ะ
มหาลัย
อืม
จนถึงน่ะคุณจะอยากเรียนจบเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น
อืม
แต่ว่าจะเริ่มตั้งแต่7 ขวบ เพราะว่าที่นี่จะเริ่มสตาร์ทเรียน
อืม อืม
กันตั้งแต่8 ขวบ7 ขวบ
อ่า
ก็คือป.1 ก็คือนั่นจะนับตั้งแต่นั้นก็คือฟรี
อ่า
ส่วนก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น daycare
อ่า
daycare เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายเนี่ย ตามเงินเดือนของผู้ปกครอง ถ้าผู้ปกครองพ่อแม่ทำงานด้วยกันหมดเลย
อืม
ก็จะเสียเต็ม
อืม
ถ้าพ่อทำแม่ไม่ทำอ่ะก็ลดลงมาหน่อย หรือถ้าเป็น
อืม
single mom อย่างที่บอกก็ อาจจะเสียหรือว่าอาจจะไม่เสียเลยก็ได้ ใช
อ๋อก็คือต้องไปคุยว่าเรามี condition ยังไงครอบครัวมี
่ อืม
condition ยังไง
ใช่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 เราสามารถใช้สิทธิ์นั้นได้ในการ
อ่าแล้วเขาก็จะ อ๋อลดหย่อน
แบบ ลดหย่อน แต่ว่าก็คือ ตั้งแต่เกิดจนถึง5 ขวบเนี่ย ก็คือเสียตังค์
อืม อืมอืมอืม
เสียตังค์ค่ะ เสียตังค์แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ6 ขวบก็คือเตรียม school
อืมอืมอืม
preschool ช่วงเช้า ถึงช่วงเที่ยงจะเป็นเรียนฟรี
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดกลับบ้านไปก็คือโอเคได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากอยู่ต่อ
อืม
ก็จะมีค่าใช้จ่ายหลังจากเที่ยง
อ่า
ใช่ก็จะเหมือนเป็น daycare หลังจากเที่ยง
อ่า
อันนั้นเขาจะมีค่าใช้จ่ายด้วย
อ่า
ก็คือจะฟรีเฉพาะช่วง นับเป็นชั่วโมงเด็ก daycare จนถึง 5 ขวบเนี่ย
อ่าก็คือ อืม
ก็จะไม่มีการแบบเขียนชื่อเขียนอะไรแบบไม่มีไม่มี
อืม อืม
ก็คือจะเป็นการทำกิจกรรม การเล่นการร้อง การทำงานศิลปะ การออกไปข้างนอก การไปเข้าสังคม
อืม
แล้วก็การทำกิจวัตรประจำวัน หรือว่าการเข้าสังคมให้เป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ย การกินข้าวเป็นเวลาอะไรเงี้ย
อืม
การกินอาหารที่ครบห้าหมู่
อืม
การนอน
อืม
แล้วก็การเล่นอ่ะเน้นเล่นเล่นแล้วก็
อืม
ทำกิจวัตรประจำวันที่เป็นระเบียบ
อืม ที่จำเป็นคือให้เขาแบบเหมือนเริ่มใช้ชีวิตได้
ใช่ ใช่ๆแล้วก็อยู่ในสังคมได้รู้จักระเบียบการรอคอยการเข้ากลุ่มการทำงานเป็นการเล่นกับเพื่อนหลาย
ทำอะไรได้ อืม อืม
ๆ คนการแบ่งปันอะไรเงี้ยอืมอืมอืม
อืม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 
แล้วก็พอถึง7
โอเค
ขวบ
อืม
ก็เริ่มเข้าโรงเรียน ก็เริ่มเข้าโรงเรียนก็ตอนนั้นก็คือ
อืม
ถ้าเป็นเด็กป.1ก็เรียนแค่ครึ่งวันอยู่
อืม
ก็คือเด็กจะไปโรงเรียนเองแต่เช้า แล้วก็ประมาณเที่ยงกว่าๆเด็กก็กลับแล้ว ก็คือเรียนน้อยมากป.1
อืม ปหนึ่งเรียนน้อยมากอ๋อ
ใช่ป.1น้อยมาก แล้วก็พอหลังจากนั้นไปก็จะเข้าเรียนไม่ตรงกัน อย่างเช่นบางห้องหรือว่าบางคลาสหรือว่าบางชั้นเนี่ยอาจจะเข้าเรียน9
อืม อืม
โมง10 โมงเลยก็ได้
อ่า
แล้วเขาจะต้องดูแลตัวของเขาเองว่าอ่ะพ่อแม่ไปทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะต้องไปเรียนตอน9
อืม
โมงครึ่งอย่างเงี้ย เขาจะต้องดูแลตัวเองแล้วจัดเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยไปถึงโรงเรียนให้ทันเวลา
อืม อืม
หรือเด็ก8 ขวบหรือว่าเด็ก9 ขวบขึ้นไปก็ต้องดูแลตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
อ่า
แล้วก็กลับมาจากโรงเรียนก็เริ่มไม่พร้อมกันด้วย ไม่ต้องไปรอใครพอถึงหน้าที่ของฉันต้องกลับบ้านอะไรเงี้ย
อ
ก็ปั่นจักรืยานกลับบ้านกลับบ้านเอง
ม
แล้วอาจจะอยู่ที่บ้านคนเดียวรอพ่อแม่
อ๋อคือ
หรืออาจจะไปอยู่
อ่า
daycare ที่มีเพื่อนๆอื่น ๆ ด้วยเล่นรอพ่อแม่กลับก็ได้ อันนั้นก็จะมีค่าใช้จ่าย
อ่า
แต่ถ้าบางครอบครัวคุยกันตกลงกับลูก แล้วลูกโอเค สามารถอยู่ได้ไม่กลัวอะไรเงี้ยก็กลับมาอยู่เล่นที่บ้านรอพ่อแม่
อาก็คือเอาง่ายๆว่ามันไม่ได้มีตารางเรียนแบบ
กลับมาจากที่ทำงาน่
เหมือนที่ไทยเนาะมันจะมีแบบ
ใช่จะเข้าแถว
คาบหนึ่งคาบสองคาบสามอะไรมันไม่มีแบบนั้น
อืม อืมใช่
มันมีแค่ว่า โอเคห้องนี้ครูบอกว่าให้มากี่โมงอย่างงี้ปะ
อ่าใช่ใช่ก็จะมีเป็นคาบนั่นแหละแต่ว่าแต่ละห้องแต่ละคลาสแต่ละก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อเขาไม่ใช่เข้าเรียนต้องเข้าแถว
อย่างเช่นคลาสเรียนชั้นเดียวกันแต่คนละคลาสก็เข้าเรียนไม่พร้อมกันด้วย
อ๋อตั้งแต่เด็กเลยอะนะเออเขาของไทยมันจะแบบเคารพธงชาติทุกคนต้อง
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปก่อน8 โมงอย่างเงี้ย
ใช่กินข้าวพร้อมกันเขาอาจจะมีกินข้าวแบบ
อืม อืม
อาจจะไม่พร้อมกันแล้วก็ตอนไม่รู้ว่าทุกคนทุกโรงเรียนเหมือนกันหรือเปล่าอย่างเช่นเด็กปหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ก็จะกินข้าวกับคุณครูก็คือจะอยู่ในชั้นเดียวกัน
อ่า
อันเนี้ยมันก็จะเราว่าก็ดีนะมันจะช่วยแบบเรื่องแบบเด็กเด็กอาจจะใหม่สำหรับโรงเรียน
เออ อืมอืมอืม
บางทีการกินข้าวแล้วก็มีเพื่อนรุ่นพี่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมาแกล้งฉันหรือเปล่า
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวจะไม่อร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คุณครูก็จะนั่งอยู่ด้วยแล้วคุณครูก็จะคอยดูว่าเด็กอะกินข้าว
อืม อ๋อ
อิ่มไหมกินได้ไหมกินถูกปากหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะปัญหาหลายๆปัญหาก็คือเด็กไทยไม่ค่อยกินอาหาร
อ่า
<laughs> เด็กเด็กเด็กไม่ใช่เด็กไทยแต่หมายถึงว่าลูกครึ่งอะไรเงี้ย
อ่าน้องเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งก็จะกิน ใช่ลูกครึ่งก็จะกินข้าวกินอะไรเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่เป็นลูกครึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของ
อ่า อาหารไม่
ไม่กินข้าวไม่กินข้าวเออใช่เราอาจจะไม่กินแบบเออเขาอาจจะแบบเอาไป
ไม่ถูกปากน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คุยกับผู้ปกครองผู้ปกครองในอนาคตเผื่อที่จะแบบช่วยปรับปรุงอะไรเงี้ย
อ่าครู ครูเขาก็จะต้องสังเกต
ใช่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 อืม
แม้กระทั่งการกินข้าวเลย อืมโอเคค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะว่าลูกคนโตพี่พิมพ์อยู่จะขึ้นกำลังจะขึ้นปสองก็เลย
อืม
ถ้าหลังจากนี้ไปถ้าน้องโตขึ้นอาจจะมีข้อมูลมากขึ้นแต่ตอนนี้เรามีข้อมูลแค่เด็กปสองนะคะ
อ่าประมาณเด็กปสอง
daycare ถึงปสองเท่านั้น
ใช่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 
อ่า โอเค